สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสาขาวิชา เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลกันนะคะ
สาขานี้เรียนเกี่ยวกับธุรกิจยุคใหม่ที่ผสานเทคโนโลยีเข้ากับการตลาดและนวัตกรรมทางด้านคอมพิวเตอร์เข้าไปด้วยกันนะคะ
นักศึกษาที่มาเรียนจะได้เรียนทั้งด้านการวิเคราะห์ข้อมูล การสร้างคอนเทนต์ การทำเว็บไซต์ใช้งานเอง และการตลาดออนไลน์
เราจะได้ฝึกทำเว็บไซต์แอปพลิเคชันและสื่อดิจิทัลจริง เพื่อเตรียมพร้อมสู่สายอาชีพแห่งอนาคตค่ะ และมีตัวอย่างนักศึกษาที่ทำคอนเทนต์จนเกิดมีรายได้จริง ๆ ที่นี่แผนกวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล เราเน้นการเรียนรู้จากการลงมือทำจริง ผ่านโครงการและกิจกรรมร่วมกับสถานประกอบการชั้นนำของประเทศ ผู้เรียนจะได้พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยี AI การตลาดดิจิทัล เทคโนโลยีบล็อกเชน การพัฒนาระบบ automation และการเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่
จบสาขานี้มีโอกาสทำงานในหลายสายอาชีพ ทั้งบริษัทเอกชน สตาร์ทอัพ หรือเปิดธุรกิจของตัวเองได้เลยค่ะ
หากคุณชอบเทคโนโลยี หากคุณชอบความคิดสร้างสรรค์และต้องการสร้างอนาคตของคุณเอง สาขาวิชานี้เหมาะสำหรับคุณ ขณะนี้เรากำลังเปิดรับสมัครนักศึกษา